ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง User 57กันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมาอยู่กันในหัวข้อของโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวของ CPU ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวก็ต้องขอพูดแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมว่า CPU ในมือถือเนี่ย100% เนี่ยคือไม่ใช่90%นะฮะคือ100%เลยนะครับผม CPU เนี่ยจะถูก built in มากับตัวมือถืออยู่แล้วนะผมก็คือไม่สามารถแกะเปลี่ยนได้ ไม่สามารถแบบดึงสลักออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้ตามปกตินะอันนี้ก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับผมคือทีนี้เนี่ยก็จะมีคนมาถามนะฮะว่าพี่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่สามารถแกะออกมาเปลี่ยนได้เนี่ยแต่เราสามารถปัดเกียร์มันออกมาได้แล้วก็เอาของรุ่นอื่นมาใส่ได้หรือเปล่านะครับผมคือตามเทคนิคแล้วอ่ะมันสามารถทำได้นะแต่คือจะสามารถใช้งานคือแบบเอามาใส่แล้วเนี่ยจะสามารถเปิดติดทำงานได้ตามปกติหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคือผมขอพูดตามตรงนะการเปลี่ยน CPU มือถือเนี่ยในด้านของฮาร์ดแวร์เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับผมและอาจจะไม่สามารถทำได้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับผมที่จะไม่สามารถทำให้มันทำได้ แต่ในกระบวนการของการเปลี่ยน CPU ในด้านของซอฟต์แวร์เนี่ยผมมองว่ามันสามารถทำได้อยู่นะครับผม หลายคนอาจจะงงนะเปลี่ยน CPU ทางด้านของซอฟต์แวร์มันหมายความว่าอย่างไงนะฮะคือผมจะพูดให้แบบนึกภาพออกแบบง่ายๆเลยนะผมสมมุติว่าผมใช้ตัวของ CPU นะครับผมเป็น Snapdragon 625 นะครับผมแต่เพื่อนผมใช้มือถือเป็น CPU Snapdragon 626 นะฮะซึ่งมันคนละตัวกันใช่ไหมแต่ประสิทธิภาพโดยรวมมันอะแล้วก็การผลิตมันอะก็คือ Snapdragon 626 เนี่ยก็คือมีพื้นฐานมาจาก Snapdragon 625 ซึ่ง 626 เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันจะดีกว่าตัวของ 625 นะครับผมเราสามารถจะเปลี่ยนตัวของ 625 ให้กลายเป็น 626 ได้ด้วยการ overclock นะครับผมทีนี้เนี่ยอาจจะมีหลายคนเนี่ยสงสัยนะฮะว่าแบบเฮ้ยพี่แค่ overclock เนี่ยก็เปลี่ยน CPU ได้แล้วเหรอจริงๆมันก็ไม่ทั้งหมดนะครับผมซึ่งการจะผลิต CPU ออกมาแต่ละตัวเนี่ยคือเขาไม่ได้แค่ overclock แล้วก็มาขายนะฮะอย่างสมมุติว่าผมใช้ CPU Snapdragon เป็นซีรีส์7นะฮะ730 แบบนี้เนี่ยผมต้องการจะ overclock ให้มันกลายเป็นตัวของ 855 ได้ไหมคืออันนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะต้องบอกตามตรงเลยนะครับผมเนื่องจากว่าการผลิตเนี่ยมันผลิตกันแบบคนละอย่างเลยนะฮะซึ่งการเขียนตัวของชิปในการถอดรหัสเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับผมสำหรับซีรีส์8แล้วก็ซีรีส์7นะฮะรวมไปถึงซีรีส์6กับซีรีส์7ด้วยนะครับผมมันมีการถอดรหัสที่แบบเป็นคนละอย่างกันนะเป็นการถอดรหัสแบบ เป็นการทำงานที่แบบคนละอย่างกันนะครับผมถึงจะมีความใกล้เคียงกันอยู่บ้างก็ตามนะแต่คือแบบมันคนละอย่างกันเลยนะครับผมซึ่งการเปลี่ยน CPU ในด้านของซอฟต์แวร์เนี่ย มันสามารถทำได้ในรุ่นที่แบบมันไม่ห่างกันมากนะครับผม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะ ผมเคยทำการทดลองนะเกี่ยวกับ CPU นะครับผม ในตัวของ Redmi Note 8 นะ ก็คือตัวของ Snapdragon 665 ใช่ปะตัวของ Snapdragon 665 เนี่ย มันก็มาจากตัว Snapdragon 660 นะครับผม ซึ่ง 660 เนี่ยมันจะแรงกว่าตัวของ 665 นะ เดี๋ยวมีหลายคนสงสัยอีกว่าทำไมตัวของ 665 ถึงช้ากว่า 660 นะครับผม เพราะว่า 660 เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะ ก็เลยมีการออกตัวของ 665 ที่มีการลดในเรื่องของ clock speed แล้วก็การทำงานบางส่วนเนี่ย เพื่อทำให้มันสามารถทำงานได้ค่อนข้างจะเหมือนเดิม แต่แค่ลดอุณหภูมิแล้วก็ความร้อนลงมานะครับผมทำให้มันสามารถควบคุมความร้อนได้ดีขึ้นนะครับผม แต่ก็ยังแย่อยู่ดีนะฮะ มันจะมี CPU ในเครือเดียวกันออกมาใช่ปะก็เป็นตัวของ Snapdragon 662 นะครับผม ซึ่งตัว 662 เนี่ยก็พัฒนามาจากตัวของ 665 นะฮะ ก็เป็นการลดตัวของ clock speed ลงมานะครับผมทำให้แบบมันประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เบาปัญหาเรื่องความร้อนมากยิ่งขึ้น แต่ความแรงเนี่ยตัวของ 665 เนี่ยจะแรงกว่า 662 นะครับผม คือมันก็จะมีตัวของ kernel หลายตัวนะครับผมที่ทำการ overclock ตัวของ CPU Snapdragon 665 นะครับผม ให้แบบมี clock speed หรือการทำงานที่มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนกลับจาก 665 กลายเป็น 660 นั่นเองนะครับผม คือจากที่ผมศึกษามาเนี่ย การเปลี่ยน CPU ทางด้านของซอฟต์แวร์เนี่ย มันสามารถทำได้นะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะฮะ แต่ในด้านของฮาร์ดแวร์เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงมากที่อุปกรณ์จะเสียหายด้วยนะครับผม ยังไงเนี่ยวันนี้ผมก็ขอฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมาด้วยนะฮะ ยังไงเนี่ยผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องผมนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับทุกคน